ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็งแล้วมาเซ็งเซ็งเซ็ง
พี่ คิงสวัสดี
สวัสดีครับ
เซ็งอะไรเนี่ยพี่
ก็รถพี่อะดิเบรกเสียงดังหนวกหูรำคาญมากแล้วขับไปไหนพี่ก็อายชาวบ้านชาวช่องเขา
พี่คิงมาถูกที่แล้วครับเพราะผ้าเบรก Bendix ของเราเนี่ย เสียงเงียบไร้เสียงรบกวนครับพี่คิงครับ
เฮ้ยดีเลยงั้นจัดให้พี่มาชุดหนึ่งเลยพี่จะได้ไม่ต้องรำคาญเสียงรบกวนสักที
พี่คิงตัดสินใจได้เยี่ยมมากครับเพราะผ้าเบรก Bendix ของเราเนี่ยปรับสูตรใหม่เสียงเงียบขึ้นเบรกดีขึ้นแถมประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับเดี๋ยวจัดให้เลยพี่คิง
โอเค
พระเบรก Bendix นะครับไอ้ไหนเอาพระเบรก Bendix ลาน้องไหมพี่
ล้อหน้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ล้อหน้าหนึ่งชุดครับ
เดี๋ยวจัดให้ครับพี่จิ๊บ
เฮ้ย ไอ้จิ๊บปะเนี่ย
อ้าวพี่คิง
ไอ้จิ๊บไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างวะ
ก็สบายดีพี่แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เช้าวันตาซ้ายกระตุกตลอดเลยสงสัยจะมีเรื่องดีๆ
เฮ้ยแต่พี่ตาขวากระตุก ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรหรือเปล่าวะ
แน่เลียนแบบผมมาดิ นี่ยังกระตุกเลยเนี่ยไม่เป็นไรวะ
พี่คิง
ฮะ
อยู่นี่เอง นี่เราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะ หนูมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรจ๊ะที่รัก
หนูท้อง
เย้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อ่ะ
หนูท้องได้ยังไงในเมื่อพี่เป็นหมัน ตาย
โอ๊ย
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โอ้
ใครเป็นพ่อเด็ก
โอ้ เนี่ย
ไอ้ ใคร คือ
ไอ้จิ๊บ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
จะไม่ใช่แกได้ไงก็กระต่ายบอกว่าแกเนี่ยเป็นพ่อเด็ก
ไม่ใช่ผมคนเดียวเขากันทั้งตลาด
เออ
ผมไปก่อนนะพี่
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระต่ายเดี๋ยวเธอนะกลับไปเคลียร์กับฉันที่บ้านเข้าใจไหม
โอ๊ยใจเย็น
เฮ้ย แน็กกี้
ครับพี่
เป็นไรน้อง
ไม่รู้เป็นไรอะพี่มันคลื่นไส้และอยากกินของเปรี้ยวๆสงสัยคงแพ้ท้องแทนเมียพี่
เฮ้ย แกก็แพ้ท้อง เมียพี่ก็กำลังท้อง ไอ้แน็กกี้อย่าบอกว่าหน้าตาแบบนี้แกก็ไม่เว้น
พี่สอง
เฮ้ย
โอ้ยพี่คิงน้องออกจะน่ารักนี่ขนาดใส่หน้ากากนะให้น้องเปิดหน้ากากไหม
อย่าถอด เดี๋ยวอ้วกด้วยไปกลับบ้านไปเชื่อโอ้โหอ้วกกันเต็มเลยตะกล้องอ้วกกันหมดไปนี่เลย